สวัสดีครับ สวัสดีชาวสเก็ตฟุตบอลทุกท่านทุกคนครับในรอบดึกๆแบบนี้กับผมเช่นเคย เอฟชนายุทธนะครับผม มาตามข่าวสารของเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนกันหน่อยนะครับโอ้โหฉะนั้นของลิเวอร์พูลยังไงก็ยังไม่ปล่อยเทรนต์ออกนะครับในช่วงตลาดมกราคมนี้ครับเพราะว่ายังไงนักเตะคนนี้ก็ยังสำคัญกับลิเวอร์พูลเช่นเคยนะครับ รายงานข่าวล่าสุดนะครับจากฟุตบอลอินไซเดอร์ครับก็บอกเลยว่าลิเวอร์พูลครับ ไม่ยอมที่จะปล่อยเทรนต์อาร์โนออกจากทีมไปง่ายๆเลย อินไซเดอร์ครับรายงานบอกว่าลิเวอร์พูลไม่มีแผนปล่อยเทรนต์อาร์โนออกจากทีมในช่วงตลาดเดือนมกราคมนี้ แม้ว่าสถานการณ์เรื่องสัญญาใหม่จะยังไม่มีความคืบหน้าก็ตาม อนาคตของแข้งวัยยี่สิบหกปีอย่างเทรนต์นะครับยังอยู่ในความสนใจของหน้าสื่อเนื่องจากสัญญาจะหมดลงในซัมเมอร์ปีหน้าทำให้เจ้าตัวสามารถเจรจากับทีมอื่นล่วงหน้าได้ตั้งแต่เดือนมกราคมเป็นต้นไป เรอัลมาดริดครับแสดงความสนใจชัดเจนว่าต้องการเทรนต์อาร์โนมาร่วมทีมซึ่งสื่อบางรายงานก็บอกว่า มาดริดเนี่ยพร้อมจะลองยื่นข้อเสนอดึงตัวมาร่วมทีมตั้งแต่ช่วงตลาดหน้าหนาวนี้เลยหลังทีมเสียแดเนียลกาบาคาวที่บาดเจ็บจนต้องพักยาวณตอนนี้ ยังไงก็ตามครับรายงานของฟุตบอลอินไซเดอร์ก็บอกว่าหงแดงลิเวอร์พูลเนี่ย ไม่มีแผนจะปล่อยเทรนต์อาร์โนจากทีมในเดือนมกราคมและไม่คิดจะปล่อยใครออกไปรวมถึงวัตารุเอนโดที่ตกอยู่ในสถานะตัวสำรองก็ตามนะครับ ก็ถือว่าไม่อยากจะปล่อยใครครับก็อยากจะเก็บไว้ยาวๆก่อน เพราะว่าเทรนต์อาร์โนเนี่ยเป็นนักเตะคนสำคัญของลิเวอร์พูลตราบนานเท่านานนะครับ ก็ต้องมารอดูครับวาตารุเอนโดก็ไม่ปล่อยรวมไปถึงเฟเดริโกเคียซ่าที่มีปัญหาเรื่องความฟิตนะครับที่ย้ายมาลิเวอร์พูลเนี่ยก็ยังไม่ค่อยได้รับโอกาสเพราะว่าความฟิตยังไม่ค่อยถึงนะครับก็ต้องมารอดูแล้วกันว่าสถานการณ์จะเป็นยังไงแต่ยังไงก็ยากที่จะปล่อยตัวเทรนต์อาร์โนออกจากทีมนะครับ เดี๋ยวเราไปตามข่าวสารกันต่อของโดมินิกโซบอสไลกันหน่อย ก็คือว่าตอนนี้ครับตกเป็นตัวสำรองไปเลยครับสำหรับโซโบนะฮะดอมก็ตกเป็นตัวสำรองครับเพราะว่าเคอร์ติสโจนเนี่ยโชว์ฟอร์มดีจัดเลยสักทีนะครับ ฉะนั้นของอาร์เนสล็อตนะครับเราเคอร์ติสโจนนะครับโอ้โหปลุกฟอร์มเด็ดสม่ำเสมอแบบนี้ต่อเนื่องคุณก็ได้ลงเป็นตัวจริง อาร์เนสล็อตครับกุนซือของลิเวอร์พูลยอมรับว่าเคอร์ติสโจนกองกลางลูกหม้อเนี่ยอาจจะเล่นแบบมั่นใจตัวเองมากเกินไปบ้างแต่ก็มีความสำคัญพร้อมกระตุ้นให้เรียกความสม่ำเสมอออกมาให้ได้อย่างต่อเนื่อง เคอร์ติสโจนครับหายเจ็บกลับมาทำผลงานได้อย่างโดดเด่นอีกครั้งโดยเฉพาะในเกมชนะไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นซึ่งเขาเนี่ยจ่ายทะลุช่องให้กับหลุยส์ดิอาซเบิกสกอร์ขึ้นนำ ฉะนั้นของอาร์เนสลอตครับกล่าวบอกว่า เออสิ่งที่ทำให้เขาเป็นนักเตะที่เก่งหรอเขามีคุณภาพในการเล่นบอลเขาไม่เคยกลัวทำในสิ่งที่พิเศษ บางทีมันมั่นใจมากเกินไปนะแต่นี่คือเครื่องมือสำคัญและเขาก็ผสมผสานสิ่งนี้ในช่วงเวลาต่างๆและในระยะเวลายาวนานนั้นเขายังมีความขยันที่น่าเหลือเชื่ออีกด้วย เราสามารถไว้วางใจการเล่นเกมรับของเขาได้เราเห็นแนวทางที่เขารับมือกับโคพาเมอร์ตอนนี้สำหรับเขาแล้วเนี่ยมันเป็นความสม่ำเสมอเพราะเรารู้ดีถึงคุณภาพที่เคอร์ติสโจนมี นักเตะที่เก่งที่สุดในโลกโชว์มันออกมาให้ได้นะทุกๆสามวันและนี่คือความท้าทายในตัวของเคอร์ติสโจนนะครับอือหือ ถ้าฟอร์มดีสม่ำเสมอเนี่ยต้องบอกเลยว่าโซโบครับดอมเนี่ยตกเป็นตัวสำรองยาวๆเลยนะครับได้นั่งดูเล่นไปเรื่อยๆครับสำหรับโดมินิกโซบอสไลนะ อ่ะก็ต้องมารอดูอีกทีแล้วกันนะครับว่าเคอร์ติสโจนครับจะรักษาฟอร์มเก่งได้อย่างสม่ำเสมอหรือเปล่าเนาะในส่วนนี้ก็ต้องมาตามกันยาวๆครับนัดต่อนัดเนี่ยค่อยวัดกันไปยาวๆนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกุนซือของไบรตันอย่างเฮอร์เซเลอร์หน่อยครับยังยกให้กับแมนซิตี้เก่งที่สุดในโลกนะครับโอ้โหยังยกให้เหมือนเดิมนะสำหรับฟาเบียนเฮอร์เซเลอร์กุนซือหนุ่มเลยของทาง ไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียน ล่าสุดทางด้านของฟาเบียนเฮอร์เซเลอร์ผู้จัดการทีมไบรตันยังเชื่อว่าแมนซิตี้คือทีมที่เก่งที่สุดในโลกครับแม้ฟอร์มออกทะเลในช่วงหลัง แมนซิตี้นะครับจะไปเยือน เอ็ม เอ็กซ์ Stadium ในเกมวันเสาร์นี้ครับหลังจากแพ้รวดสามเกมทุกรายการและมีปัญหาการเจ็บรบกวนหลายคนเลย ฉะนั้นของฟาเบียนเฮอร์เซเลอร์กล่าวบอกว่า เอ่อการเจอทุกทีมคือโอกาสโดยเฉพาะอย่างยิ่งในฤดูกาลนี้ลีกสูสีกันมากมันแข่งขันกันเยอะมากนะ ทุกคนสามารถชนะกันได้หมดและเราได้เห็นกันทุกสุดสัปดาห์นั่นคือเหตุผลว่าทำไมเราถึงมีโอกาสเสมอเรามองมันว่าคือโอกาส แน่นอนเลยว่าเรามีความเคารพอย่างยิ่งสำหรับผมแล้วแมนซิตี้ยังคงเป็นทีมที่เก่งที่สุดในโลกพวกเขาเป็นผู้จัดการทีมที่เก่งที่สุดในโลกอย่างเป๊ป กูเดล่าอยู่ แต่ท้ายที่สุดแล้วนี่คือเกมการแข่งขันและเราเล่นในบ้าน เราอยากจะเดินหน้ากระบวนการของตัวเองต่อไป เราจะมองว่านี่คือโอกาสต่อไปของความท้าทายในการสร้างทีมขึ้นมา อันนี้คือสิ่งที่ฟาเบียนเฮเซเลอร์นะครับได้ออกมาเปิดใจยังยกให้กับแมนซิตี้คือทีมที่เก่งที่สุดในโลกนะครับ ไปต่อกันที่เปเช่ครับปักป้ายพร้อมปล่อยตัว มูอานี่นะครับพ้นทีมเจ็ดสิบห้าล้านยูโร รายงานข่าวล่าสุดนะครับจากเรอปารีเซียงครับบอกว่าปารีสแซงต์แชร์กแมงเนี่ยพร้อมตอบรับข้อเสนอที่มากกว่าเจ็ดสิบห้าล้านยูโรเป็นต้นไปในการพิจารณาปล่อยตัวแรนดันโคโลมูอานี่ดาวยิงเจ้าของหมายเลขเก้าของพวกเขาเอาออกจากทีมเลยตามการรายงานนะครับรายงานข่าวจากโดมินิกเซวารักนะครับนักข่าวของเรอปารีเซียงก็บอกว่าปารีสแซงต์แชร์กแมงครับจะไม่ขายกองหน้ารายนี้ในราคาที่ต่ำกว่าเจ็ดสิบห้าล้านยูโรอย่างแน่นอนขอสูงกว่านี้ จากข่าวล่าสุดพวกเขาต้องการเก็บโคโลโมนี่เอาไว้กับทีมเว้นแต่ว่าจะมีข้อเสนอสุดพิเศษเข้ามาไม่น้อยกว่า เจ็ดสิบห้า ล้านยูโร อันนี้คือเซวรักได้ประกาศนะครับ ยังไงก็ตามครับถึงแม้ว่าพวกเขาจะสามารถขายมัวนี่ได้ในราคา เจ็ดสิบห้า ล้านยูโรก็ตาม แต่เปเชก็ยังต้องขาดทุนอยู่ดีนะครับภายหลังพวกเขาเนี่ยไปซื้อมัวนี่เนี่ยมาจากไอทรอแฟรงก์เฟิร์ตด้วยค่าตัวราวๆ เก้าสิบห้า ล้านยูโรในช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบสาม ในขณะที่รายงานจาก ที บี อาร์ ฟุตบอลครับก็บอกว่าดาวยิงเลือดน้ำหอมรายเนี้ยเริ่มได้รับความสนใจจากหลายทีมในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ซึ่งรวมไปถึงแมนซิตี้ แมนยู อาร์เซนอล เชลซี แอสตันวิลล่า แล้วก็นิวคาสเซิลนะครับโอ้โห หลายทีมให้การจับจ้องในตัวของโคโลมัวนี่นะ เอาฝากไว้ด้วยครับสำหรับ Triple Reward นะครับลุ้นแหลกแจกกระหน่ำกับ U-Score สามหกห้า นะ แอดไปได้เลยที่ แอด U-Score สามหกห้า ครับแจกเงินรางวัล หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด บาท หกสิบ รางวัลในเดือนนี้ หนึ่งพัน บาท หกสิบ รางวัลทุกสัปดาห์นะครับ หนึ่งถึงสามสิบ พฤศจิกายน แล้วก็ลุ้นแจก iPhone หก นะครับ เออ iPhone สิบหก ขออภัย ห้า เครื่องทุกสัปดาห์นะครับ สัปดาห์ละ ห้า เครื่องไปลุ้นกันได้เลยที่ U-Score นะครับผม ทุกท่านทุกคนมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์เข้ามา แล้วก็สนใจก็จัดไม่สนใจก็ไม่ว่ากันนะ ไปตามกันที่น้ำมูกันหน่อยครับ โอ้โห มูรินโญ่โดนแบนหนึ่งนัด ข้อหาหมิ่นลีกไก่งวงคือลีกตุรกีนะที่มาให้สัมภาษณ์สับเละ สมาคมฟุตบอลตุรกีปรับเงินโจเซ่ มูรินโญ่กุนซือเฟเนร์บาเช่รวมแล้วราวๆ สองหมื่นสองพัน ปอนด์นะครับ พร้อมสั่งแบนห้ามคุมทีมข้างสนามหนึ่งนัด ข้อหาให้สัมภาษณ์ด้อยค่าการแข่งขันและโจมตีผู้ตัดสินนะครับ เฟเนร์บาเช่เนี่ยลงเล่นในเกมลีกวันอาทิตย์นะครับบุกชนะแทรบซอนสปอร์ สามสอง แต่จังหวะปัญหาในเกมเนี่ยทำให้มูรินโญ่สัมภาษณ์หลังแข่งแบบฉุนขาดเลย แสดงความไม่พอใจอาติล่าคาราโอกลันนะครับผู้ตัดสิน วี อาร์ The Special One อย่างมูรินโญ่ครับไม่หยุดอยู่แค่นั้นครับวิจารณ์ต่อไปถึงลีกตุรกี คือรายการแข่งขันที่ไม่มีคนนอกประเทศติดตามดู เพราะมีความมืดมนและส่งกลิ่นเหม็นเกินไป ล่าสุดวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาสมาคมฟุตบอลตุรกีตัดสินใจให้มูรินโญ่ครับมีความผิดข้อหาแสดงพฤติกรรมไม่มีน้ำใจนักกีฬาโดยค่าการแข่งขันและผู้ตัดสิน พร้อมกำหนดโทษปรับเงินราวๆ สองหมื่นสองพัน ปอนด์ นอกจากนี้ครับมูรินโญ่จะหมดสิทธิ์ทำหน้าที่คุมทีมข้างสนามในเกมลีกนัดถัดไป โดยเฟเนร์บาเช่จะเอ่อ เขาเรียกอะไรจะเจอกับซิวาสปอร์นะครับซิวาสปอร์นะครับโอ้ตอนนี้ตามหลังกาลาตาสรายอยู่ ห้า คะแนนนะครับ ในวันเดียวกับที่บทลงโทษถูกเผยแพร่ครับมูรินโญ่คุมเฟเนร์บาเช่ลงแข่งบอลยุโรปรายการยูโรปาลีกบุกแพ้อาเซสนะครับ สามหนึ่ง มี ห้า แต้มจาก สี่ นัด จมอันดับ ยี่สิบเอ็ด ต้องลุ้นหนักเพื่อเข้ารอบอัตโนมัตินะครับ โอ้โห ตอนนี้ครับ เกมลีกโดนแบนหนึ่งนัดครับสำหรับน้ำมูครับ The Special One นะครับโอ้โหไปหมิ่น ไปโจมตีไปพูดโจมตีหมิ่นลีกตุรกีแดนไก่งวงว่า ไม่มีคนดูครับไม่มีคนนอกประเทศดู ส่งกลิ่นเหม็นผู้ตัดสินหน้าอับอายอะไรต่างๆครับโอ้โหเป็น character ของน้ำมูอยู่แล้วครับที่ออกมาสับแบบนั้นครับก็ถือว่า โดนไปแบบช่วงๆเลยนะแล้วก็ตอนนี้ก็โดนแบนหนึ่งนัดในเกมลีกแถมโดนปรับเงิน สองหมื่นสองพัน ปอนด์นะครับสำหรับน้ำมูก็ถือว่าน้ำมูก็บอกจิ๊บจิ๊บนะครับไม่มีปัญหา นี่อะไรอย่างนี้นะครับก็ถือว่าฉุนขาดเหมือนกันในเกมนั้น ก็จะช่วยนะทุกท่านทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกับข่าวสารในช่วงดึกๆแบบนี้สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ครับ จัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยพักผ่อนให้เยอะครับหลับได้เงินหมื่นตื่นก็หาได้เงินแสนเด้อ